สวัสดีนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งผมในนามของโฆษกรัฐบาลจะมาสรุปในส่วนที่สำคัญนะครับให้ทุกท่านได้ทราบ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีวันนี้ได้เห็นชอบในส่วนที่ทางกระทรวงแรงงานได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่2ส่วนนะครับก็คือเป็นเรื่องของการที่จะบริหารจัดการนะครับในส่วนของผู้ที่มาทำงานในส่วนของที่มาจากต่างประเทศนะครับก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมาโดยในส่วนนี้ก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มต่างด้าว3สัญชาตินะครับก็คือกัมพูชาลาวและเมียนมาซึ่งเข้ามาทำงานตาม MOU ซึ่งก็มีประมาณ 500,000 คน ซึ่งในข้อตกลงของ MOU เนี่ยก็คือคนต่างด้าวได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานเป็นระยะเวลา2ปีและก็สามารถต่ออายุได้อีก2ปีรวมเป็น4ปีทั้งสิ้น แต่เมื่อครบกำหนดแล้วจะต้องเดินทางกลับไปทางประเทศต้นทางและก็หากที่จะประสงค์กลับมาทำงานอีกก็ต้องรอ30วันผ่านไปแล้วถึงจะกลับเข้ามาตาม MOU ได้ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือมีข้อขัดข้องหลายประการทำให้ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับประเทศต้นทางได้ อย่างสะดวกอย่างเช่นมีสถานการณ์สู้รบและก็ความไม่สงบของฝั่งประเทศต้นทางเป็นต้นหรือแม้กระทั่งในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ยังเกิดขึ้นขณะที่คนต่างด้าวก็ทยอยครบกำหนดตาม MOU แล้วตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็จะมีคนต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเกือบ 200,000 คนที่เรียกว่ามีสถานะที่ผิดกฎหมายก็คือพูดว่าไม่สามารถกลับประเทศต้นทางได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้อย่างเช่น ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเลยกำหนดระยะเวลาแล้วโดยที่นายจ้างในขณะปัจจุบันเนี่ยก็ยังขาดแคลนแรงงานแล้วก็มีความต้องการแรงงานกลุ่มนี้อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งในส่วนของทางรัฐบาลเองก็ได้รับหนังสือนะครับจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าแห่งประเทศไทยรวมถึงองค์กรภาคเอกชนต่างๆซึ่งก็ได้ร้องขอมาทางรัฐบาลให้มีมาตรการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวตาม MOU ที่ว่านี้ที่ครบวาระการจ้างงานแล้วให้สามารถทำงานต่อไปหรือว่าให้สามารถกลับเข้ามาทำงานตาม MOU ได้สะดวก ดังนั้นนะครับในส่วนของกระทรวงแรงงานเองก็ได้มีการนำเสนอในเรื่องนี้เป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องบรรเทาช่วยเหลือความเดือดร้อนของนายจ้างก่อนที่จะทำให้ธุรกิจนั้นมีปัญหาในอนาคต กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มต่างด้าว4สัญชาติซึ่งก็ จะมีกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เพิ่มขึ้นมาคือเวียดนาม ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับตามมติคณะรัฐมนตรีก่อนหน้านี้เนี่ยมีการให้ดำเนินการ อนุญาตการทำงานแต่ไม่สามารถที่จะจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางหรือตรวจตาได้ทันภายในวันที่15พฤษภาคม2566ที่ผ่านมาซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยมีคนต่างด้าวที่ตกค้างประมาณเกือบ 300,000 คนซึ่งก็มีสถานะเป็นคนต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งถ้าหากเจ้าหน้าที่พบการกระทำผิดกฎหมายก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้แต่นายจ้างอย่างที่เหมือนกับกลุ่มแรกนะครับยังมีความต้องการแรงงานในกลุ่มนี้อยู่ ดังนั้นในวันนี้คณะรัฐมนตรีจึงเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอก็คือมีการบริหารจัดการการทำงานกลุ่มคนต่างด้าวทั้งสองกลุ่มนี้ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือให้ความเห็นชอบแนวทางในการดำเนินการบริหารจัดการ กับคนต่างด้าว3สัญชาติคือกัมพูชาลาวและเมียนมานะครับซึ่งเข้ามาทำงานตามMOU หรือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงาน ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะ มีวาระการจ้างงานครบ4ปีแล้วนะครับโดยอนุญาตให้คนต่างด้าวตาม MOU นี้ซึ่ง มีวาระครบระหว่างวันที่1มกราคมถึง31มกราคมปี2566นี้ให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ และก็ทำงานได้ถึงวันที่31กรกฎาคม2566ถามว่าทำไมถึงวันที่31กรกฎาคม2566เท่านั้นซึ่งในช่วงนี้ในห่วงนี้ก็เป็นห่วงในช่วงที่รัฐบาลนะครับยังเป็นช่วงที่ทำงานแล้วก็รอครม.ชุดใหม่มาซึ่งในนโยบายหลังจากนี้ก็คงเป็นในส่วนของรัฐบาลชุดใหม่เพราะฉะนั้นการที่คณะรัฐมนตรีในวันนี้ได้เห็นชอบก็คือได้เห็นชอบให้ทำงานได้ถึงวันที่31กรกฎาคม2566เท่านั้นโดยในระหว่างการผ่อนผันเนี่ยให้ อยู่และก็ทำงานโดยนายจ้างสามารถที่จะขออนุญาตให้แต่งต่างด้าวเนี่ยได้รับการผ่อนผันเข้ามาทำงานตาม MOU ควบคู่กันไปแล้วก็จะยกเว้นให้คนต่างด้าวเนี่ยถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางที่หมดอายุได้แล้วก็อนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดสามารถกลับเดิน ทางกลับประเทศต้นทางได้โดยไม่มีความผิดนะครับ ส่วนที่2คือให้ความเห็นชอบขยายระยะเวลาจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางให้กับกลุ่มที่2ที่มี4สัญชาติคือกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามโดยอนุญาตให้คนต่างด้าว ดำเนินการขออนุญาตการทำงาน จัดและก็จัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและก็การตรวจลงตราได้ ทันภายในวันที่15พฤษภาคม 2566 เนี่ยให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ให้ทำงานได้ถึงวันที่31กรกฎาคม 2566 เช่นเดียวกันเพื่อจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและก็ประทับบัตรอนุญาตให้ใช้ให้อยู่ในราชอาณาจักรโดยมีระยะเวลาตามเงื่อนไขตามมติคณะรัฐมนตรีเดิมคืออนุญาตให้อยู่และทำงานได้ถึงวันที่13กุมภาพันธ์ 2567 หรือ 13 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วแต่กรณี สุดท้ายครับในส่วนที่ 3 คือให้ความเห็นชอบในหลักการร่างประกาศของกระทรวงแรงงาน 2 ฉบับและก็อนุมัติในหลักการร่างประกาศของกระทรวงมหาดไทยจำนวน 2 ฉบับรวมทั้งสิ้น 4 ฉบับเพื่อบริหารจัดการการทำงานของการที่มีคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยตามแนวทางดังกล่าวที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ เรื่องที่2ครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบผลการดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงปี 2565 พูดง่ายๆก็คือความคืบหน้าการดำเนินงานเอาสายไฟลงดินนะครับซึ่งในเรื่องนี้วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้รับทราบผลการดำเนินงานในปี 2565 ซึ่งก็ข้อมูลเนี่ยจนถึงเดือนธันวาสิ้นปี 2565 โดยทางการไฟฟ้านครหลวงมีแผนการดำเนินโครงการเปลี่ยนสายไฟฟ้านะครับก็คือเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยโดยที่จะ ครอบคลุมกรุงเทพมหานครนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการระยะทางเนี่ย รวมทั้งสิ้น 236.1 กิโลเมตรโดยมีกรอบการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2527 แล้วก็จะไปสิ้นสุดในปี 2570 ซึ่งแผนต่างๆขออนุญาตที่สรุปดังนี้นะครับการดำเนินการเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วทั้งสิ้น 62 กิโลเมตรที่เสร็จสิ้นก็คือบริเวณถนนสีลมปทุมวันแล้วก็จิตรลดาตรงนี้มีระยะทาง 16.2 กิโลเมตร มีเรื่องของการที่ดำเนินการบริเวณพหลโยธินพญาไทแล้วก็สุขุมวิทตรงนี้ดำเนินการเสร็จแล้วอีก 24.4 กิโลเมตร มีในส่วนของ โครงการที่ปทุมวันจิตรลดาพญาไทเพิ่มเติมแล้วก็โครงการนนทรีอีก ที่เสร็จแล้ว 14.3 กิโลเมตร แล้วก็สุดท้ายที่เสร็จแล้วนะครับเป็นในโครงการที่รองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียนในบริเวณรอบพระตำหนักจิตรลดารโหฐานตรงนี้ก็เสร็จแล้วประมาณ 7.1 กิโลเมตรคราวนี้เรามาดูในส่วนของที่อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่อีก 174.1 กิโลเมตรนะครับว่ามีอยู่ที่ใดบ้าง ส่วนแรกครับเป็นส่วน ที่มีระยะทาง 25.2 กิโลเมตรที่บริเวณถนนพระราม 3 ตรงนี้มีกำหนดการที่จะแล้วเสร็จในปี 2567 ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างคิดเป็นการดำเนินการที่ มีความคืบหน้าอยู่ที่ 80.68% ส่วนที่ 2 คือบริเวณรัชดาภิเษกมีระยะทางรวม 22.5 กิโลเมตรมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2568 ก็คือบริเวณถนนรัชดาภิเษกไปยังอโศกและก็รัชดาภิเษกไปถนนพระราม 9 ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างความคืบหน้าตอนนี้อยู่ที่ 34.26% อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของโครงการมหานครแห่งอาเซียนตรงนี้จะมีระยะทางรวม 127.3 กิโลเมตรอยู่ระหว่างการดำเนินการ 120.2 กิโลเมตรบางส่วนเสร็จไปแล้วอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับภาพรวมทั้งหมดมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2568 มีโครงการใดบ้างนะครับมาดูกันว่ามีที่โครงการพื้นที่ชั้นในโครงการพื้นที่เชื่อมโยงระบบส่งระหว่างสถานีไฟฟ้าต้นทางและก็โครงการในพื้นที่ก่อสร้างร่วมกับหน่วยงานสาธารณูปโภคอื่นตามแนวรถไฟฟ้าอย่างเช่นสายสีชมพูสายสีเหลืองสายสีน้ำเงินสายสีเขียวเหนือสายสีเขียวใต้สายสีส้มสายสีเขียวส่วนต่อขยายแล้วก็สายสีม่วงโดยอยู่ระหว่างการจัดหาผู้รับจ้างและก็การก่อสร้างซึ่งความคืบหน้าทั้งหมดคิดเป็น 43.24% อีกส่วนหนึ่งคือในส่วนของการที่มีการเร่งรัดการปฏิบัติการดำเนินงานอยู่ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งสิ้น 20.5 กิโลเมตรมีกำหนดการแล้วเสร็จในปี 2570 คือโครงการตามแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงตั้งแต่ถนนรัตนาธิเบศร์จากถนนราชพฤกษ์ไปถนนกาญจนาภิเษกโครงการบริเวณ แนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงบริเวณถนน กรุงเทพไปถึงนนทบุรีถึงถนนติวานนท์นะครับแล้วก็โครงการตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวตั้งแต่สุขุมวิทซอย 81 ไปจนถึงสุขุมวิทซอย 107 แล้วก็อยู่ทั้งหมดนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างความคืบหน้าอยู่ที่ 21.88% แล้วก็ มาดูในเรื่องของงบประมาณนะครับในปี 2565 ได้มีการวางแผนการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้วทั้งสิ้น 4,576.39 ล้านบาทโดยมีการเบิกจ่ายเงินรวมทั้งสิ้น 3,228.44 ล้านบาทคิดเป็น 70.55% ของแผนการเบิกจ่ายอันนี้คือเป็นตัวเลขณ สิ้นเดือนธันวาคม 2565 นะครับนอกเหนือจากนั้นก็ได้มีการรายงานในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคการดำเนินโครงการแล้วก็แนวทางแก้ไขมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือทางที่การก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดเนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ในเมืองซึ่งมีโครงสร้างระบบสาธารณูปโภคเป็นจำนวนมากแล้วก็จำเป็นต้องแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบใหม่จึงทำให้เกิดความล่าช้า อีกส่วนหนึ่งก็คือความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นเป็นผลให้ต้องมีการปรับแปลงปรับเปลี่ยนการก่อสร้างเพื่อที่จะรองรับการจ่ายไฟฟ้าใหม่ที่เพิ่มขึ้นและก็สุดท้ายเป็นเรื่องของปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างในการดำเนินโครงการร่วมกับหน่วยงานสาธารณูปโภคไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้อย่างไรก็ตามในส่วนนี้นะครับทางด้านการไฟฟ้านครหลวงก็ได้พิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปรับแผนดำเนินการโดยเร่งรัดระยะเวลาในการก่อสร้างให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตามแผนต่อไปครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ทางคณะรัฐมนตรีได้รับทราบการประชุมคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติซึ่งมีการประชุมไปเมื่อวันที่3พฤษภาคม 2566 ซึ่งหลักๆเลยนะครับก็คือ ได้มีมติเกี่ยวกับโครงการนะครับ2ส่วนก็คือส่วนแรกคือโครงการผลักดันการส่งออกน้ำมันปาล์มเพื่อลดผลผลิตส่วนเกินในปี 2566 ซึ่งเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดปริมาณน้ำมันปาล์มส่วนเกินในประเทศให้เข้าสู่ระดับสมดุลและก็ยกระดับราคาปาล์มทลายที่เกษตรกรขายให้สูงขึ้น ทั้งนี้การดำเนินโครงการก็จะเป็นการสนับสนุนค่าบริหารจัดการการส่งออกเฉพาะปาล์มน้ำมันดิบ 150,000 ตันเช่นค่าขนส่งค่าคลังจัดเก็บและก็ค่าปรับปรุงโดยมีเงื่อนไขการสนับสนุนค่าบริหารการจัดการส่งออกเมื่อระดับสต็อกน้ำมันดิบในประเทศสูงกว่า 300,000 ตันและราคาน้ำมันปาล์มดิบในประเทศสูงกว่าราคาตลาดโลกทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการมีความยืดหยุ่นและก็ทันต่อเหตุการณ์ จึงเห็นควรกำหนดให้เงื่อนไขระดับสต็อกน้ำมันปาล์มดิบขั้นต่ำไว้ที่ 250,000 ตันแล้วก็ให้ทางด้านคณะกรรมการ ที่เรียกว่าเป็น คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาตินี้เนี่ยได้เป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณาส่วนงบประมาณก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ309ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับในปี 2565 ถึง 2566 ซึ่งโครงการนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือด้านรายได้ของเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันและก็บรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรจากปัญหาผลผลิตล้นตลาดและราคาผลผลิตตกต่ำ การดำเนินการในโครงการนี้ก็จะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันในกรณีที่ราคาขายปาล์มน้ำมันในประเทศตกต่ำผ่านการประกันราคาปาล์มน้ำมันซึ่ง จะเป็นผลปาล์มทลายอัตราน้ำมันร้อยละ 18 ราคากิโลกรัมละ 4 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 25 ไร่และต้องเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้ว นอกจากนั้นก็จะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายกับราคาตลาดอ้างอิงให้แก่เกษตรกรทุก 30 วัน ในส่วนนี้ก็จะมีงบประมาณที่ต้องใช้อยู่ที่ 1,433.17 ล้านบาทโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะสำรองจ่ายเงินแหล่ง เป็นแหล่งเงินทุนนะครับจากของธกส.เองแล้วก็จะขอรับจัดสรรงบประมาณประจำปีเพื่อให้รัฐบาลชำระคืนตามที่ได้เกิดขึ้นจริงต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายครับเป็นส่วนที่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบ รายงานสัดส่วนหนี้สาธารณะโดย ถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2566 นะครับเป็นสัดส่วนหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นจริงยังอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารณะที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐกำหนดโดยณวันที่ 30 มีนาคม 2566 สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่ที่ 61.30% นะครับนอกเหนือจากนั้นสัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อประมาณการรายได้ประจำปีจะอยู่ที่ 30.91% สัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อหนี้สาธารณะทั้งหมดอยู่ที่ 1.63% ส่วนสัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้จากการส่งออกสินค้าและบริการอยู่ที่ 0.05% ทั้งนี้ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับรัฐบาลมีความจำเป็นที่ต้องกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องของการที่จะ ให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศที่จะต้องฟื้นตัวและก็ในการที่จะต้องควบคุมสถานการณ์โควิด -19 นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการเยียวยาการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วยนอกจากนั้นในส่วนของรัฐบาลก็ได้ดำเนินนโยบายการคลังแบบขาดดุลส่งผลให้ณสิ้นเดือนมีนาคม 2566 สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP มีปรับขึ้นเล็กน้อยและก็สัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อประมาณการรายได้เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากมีหนี้ของรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลรับภาระครบกำหนดเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นการรายงานในครั้งนี้ก็จึงเป็นการแสดงสถานะของสัดส่วนหนี้ณช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับโดยยังไม่รวมสมมุติฐานในการที่จะปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งทางด้านกระทรวงการคลังก็จะมีแผนในการปรับโครงสร้างหนี้ในอนาคตอย่างไรก็ตามความสามารถในการชำระหนี้ขึ้นอยู่กับการได้รับงบประมาณเพื่อชำระหนี้และก็ประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ในระยะต่อไปซึ่งก็ในที่ผ่านมานะครับทางด้านกระทรวงการคลังก็ได้รายงานว่าการจัดเก็บรายได้ก็มีจำนวนที่สูงกว่าเป้านะครับจากที่ได้มีการ แถลงข่าวออกไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับ สัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อหนี้สาธารณะทั้งหมดและสัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้จัด จากการส่งออกและบริการพบว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ได้มีการพูดคุยและทางด้านกระทรวงการคลังได้มีการขยายความเพิ่มเติมก็คือว่าสถานะทางการเงินการคลังของประเทศไทยยังอยู่ในสถานะที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ยังสามารถที่จะ มีในเรื่องของการที่ หน่วยงานต่างๆนะครับที่มีการ เรื่องของเรตติ้งต่างๆนะครับก็ยังมี ความมั่นใจนะครับในส่วนของการที่ตัวเลขต่างๆที่ได้มีการขยายความออกมาอย่างไรก็ตามนะครับมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือทางบริษัท Fitch Rating เนี่ยได้วิเคราะห์สถานการณ์ความไม่แน่นอนทางด้านการเมือง หลัง การเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งอาจก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับในการที่จะฉุดรั้งอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในระยะสั้นเนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาล ผสมที่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการกำหนดนโยบายของประเทศความล่าช้าในการจัดทำงบประมาณสำหรับปีงบประมาณ 2567 รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการดำเนินการมาตรการตามนโยบายในช่วงของที่มีการหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆรวมถึงความสามารถและการรักษาเสถียรภาพ ของสัดส่วนหนี้ภาครัฐในอนาคตอย่างไรก็ตามอันดับความน่าเชื่อของไทยในปัจจุบันยังคงได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่เงินต่างประเทศ มีสถานะทางการเงินนะครับมีปัจจัยที่แข็งแกร่งกรอบนโยบายเศรษฐกิจมหภาคมีประสิทธิภาพแล้วก็การฟื้นตัวของบริโภคของภาคเอกชนและการกลับมาของนักท่องเที่ยวก็เป็นปัจจัยบวก ดังนั้นเป็นส่วนที่ทาง Fitch Rating ได้วิเคราะห์เอาไว้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ต่อมาในส่วนของข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศในไตรมาสแรกแล้วก็เรื่องของภาวะสังคมไทยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าในเรื่องของการจ้างงานนะครับภายในประเทศก็มีอัตราเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 2.4% ตามการเพิ่มขึ้นของการจ้างงานภาคการเกษตรแล้วก็นอกภาคการเกษตรด้วยส่วนหนี้สินครัวเรือนในไตรมาสที่ 4 ปี 2565 ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้น 3.5% นะครับแล้วก็โดยที่หนี้ครัวเรือนในปัจจุบันคิดเป็นสัดส่วน 86.9% ต่อ GDP ซึ่งก็เป็นระดับที่ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนหน้านี้ในขณะที่ความสามารถในการชำระหนี้ก็ยังทรงตัวอยู่ นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของ การเบิกจ่ายนะครับก็เป็นอัตราการเบิกจ่ายซึ่งในปัจจุบันณสิ้นเดือนเมษายน 2566 นะครับก็มีเป็นจำนวนคิดเป็นนะครับอัตราอยู่ที่ 109% ของแผนการเบิกจ่ายอันนี้ในส่วนของการ เบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจจำนวน 43 แห่งนะครับแล้วก็เป็นอัตราการเบิกจ่ายร้อยละ 35% ของกรอบ งบลงทุนทั้งปีด้วย อีกส่วนหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้รายงานในที่ประชุมก็คือสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นะครับซึ่งก็มีความยินดีที่ในปัจจุบัน ไม่มีจังหวัดใดที่มีปริมาณฝุ่นเกินค่ามาตรฐานนะครับอันนี้ก็เป็นผลจากในช่วงนี้ก็อาจจะมีปริมาณฝนตกลงมาด้วยแล้วก็ในเรื่องของการที่มีการร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนในการที่จะลดนะครับในการที่จะเผา เรื่องของเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ในปัจจุบันนะครับมีส่วนที่ทำให้สภาพอากาศนะครับสามารถที่จะทำให้ฝุ่นนั้นลดลงได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วด้วยรวมถึงการที่เข้ามาดูแลใกล้ชิดจากหน่วยงานต่างๆในช่วงที่ผ่านมาด้วยทำให้ทุกท่านตอนนี้เข้าใจถึงความที่มีความจำเป็นในการที่จะต้องดูแลเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ในปัจจุบันนะครับก็ไม่มีจังหวัดใดที่มีปริมาณฝุ่นเกินค่ามาตรฐานแต่อย่างใดนะครับทั้งหมดเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีและก็ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ